โอ้โลโลโลโฮโลโลโลโฮว่าไงคะ กลัวหนูเหรอ
ให้อย่าทำนะเลยนะนะไม่อยากโดนตื้อมาขอโทษนะ ถ้านะทำอะไรที่ล่วงเกิน
น้องยังไม่ทำอะไรหนูเลยนะคะ
ให้อย่าทำนะเลยนะอย่าทำนะ
ก็บอกว่าน้าไม่ได้ทำอะไรหนูเลยเอาโอ้โหกูถีบไม่โดนนะครับ <laughs> ตัวกูเตี้ยเกินไปโอ้ยชีวิต
นี่แน่เฮ้ยฉันจะต่อยแกยังไงให้โดนวะโอ้นี่แน่เฮ้ยมันต่อยไม่โดนอ่ะเออแน่มันเศร้าจริงๆเลยไม่ต่อยก็ได้วะ
นี่แหละวิถีคนเตี้ยนะครับ
โอ้หวัดดีทุกคนฉันชื่อ Poppy นะโอ้โอ้ อะไรวะน่ะ แต่ลืมไปฉันเป็นผู้หญิงนี่นาฉันเป็นเด็กสาวฉันไม่มองหรอกฉันมองแต่ผู้ชายผู้ชายอยู่ไหนโอ้ผู้ชายเล่นกล้ามโอ้ผู้ชายเล่นกล้ามไปหาผู้ชายเล่นกล้ามดีกว่าโอ้พี่คะทำไมพี่ตัวใหญ่จังเลยคะ
แค่ก็เพราะว่าฉันออกกำลังกายทุกวันยังไงล่ะถ้านายอยากตัวใหญ่อย่างฉันก็ต้องกินเวย์และต้องออกกำลังกายอย่างหักโหม
โอ้จริงๆหรอคะนั้นหนูขอสัมผัสหน่อยได้ไหม
นี่เนี่ยเตะเลยโอ้ยบักขามึงไงมันเตะขากูเฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็กลุมเตะเด็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมอัดเด็กเฮ้ย
โอ้ฉันเป็นแค่เด็กนะโอ้อย่าทำร้ายฉันเลยฉันไม่รู้เรื่องโอ้ทำไมต้องทำร้ายฉันด้วยเฮ้อเฮ้ออ่ะอ่ะอ่ะมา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 ฉันได้วิ่งไล่จับเก่งนะนี่นี่มาดิมาดิมาดิจะเล่นวิ่งไล่จับกับฉันเหรอมาเลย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 
ไอ้จะกระทืบฉันเหรอกระทืบฉัน นี่แน่เตะขาโอ้ตัวฉันสูงยังไม่ถึงเอวแกเลยยังจะมาตีเด็กอีกกูวิ่งละบายบายเอาตัวรอด
บ้าจริงจะจะจะตามมาฉันอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เอายังไงมาดิมาดิ โอ้ย นี่แหละมันจะนี่เตะขาเฮ้อทำได้จะเตะขาไว้นี่เพราะว่าเตะไม่ถึงหน้านี่เตะขาเข้ามาดิจะเตะให้ตายเลยนี่เออเอาดิเอาดิมาขอเตะไข่ทีนึงย่าโอ้โหฉันจะจำหำแก หำแกนะนี่เนี่ยเป็นไงล่ะโอ้มันจำหำฉันด้วยด้วยไอ้จอร์ดเออมันจำหำนายเฮ้ยย่าโอ้โหกูพากเสียงมั่วแล้วนี่นี่นี่เขาเรียกว่าต่อยหำเออนี่ Poppy Poppy ชอบต่อยหำนี่เนี่ยต่อยต่อยเนี่ยเตะขาด้วยเตะขาเสร็จต่อยหำต่อเตะขาต่อยหำเตะขาโอ้มันเตะหำฉันโอ้นี่พวกเราต้องลืมถีมันนี่เตะหำเตะหำเตะหำโอ้นี่ฮ่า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 โอ้หนูมาแล้วค่ะหนูมาแล้วค่ะ เอาล่ะต่อมา Poppy Playtime จะต้องทำอะไรคะในโลกใบนี้โลกแห่ง จี ที เอ ในเมื่อเทพเจ้าคอยส่งฉันมาฉันก็ต้องทำให้มันยิ่งใหญ่อลังการโอ้ทุกคนว่า Poppy Playtime ควรทำอะไรคะนี่ Poppy Playtime ควรถือนี่ไหมอู้มีปืนเยอะจังเลยโหในโลกนี้ฉันขอถือปืนอะไรดีนะ โอ้ถือระเบิดไหมเนี่ยอืมถือระเบิดดีกว่าตุ๊ตูตูเดินเล่นที่กรุงลอสแอนเจลิสแล้วก็ถือระเบิดไล่ฆ่าคนตุ๊ตูตูดิฉันชื่อ Poppy สวัสดีรู้จักฉันไหม
ไม่รู้เว้ย
โอ้นั่นไงผู้ชายจะเห็นผู้ชายแล้วนี่นี่ดึงสลักแล้วก็วิ่งเข้าหาเฮ้ยยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวนี่เป็นไง
เออแม่งเอ้ยมันหยังวะ
อู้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 พี่อ้วนขอพี่อ้วนขอพี่อ้วนรอหนูด้วย
แกกูไม่หลอกมึงหลอกแม่งไอ้
นี่โอ้โหชนกูอีกแม่งเอ้ยโอ้ช่วยด้วยครับมันเดินกันตามผมไอ้ตุ๊กตาบ้านนี่โอ้ผมไม่ให้คุณไปไหนหรอกนี่ผมดึงสลักแล้วอยู่ด้วยกันเนาะ โต้มเป็นไงโฮลีก้าอุ้ยไม่ตายเว้ยเฮ้ยเอาเถอะไม่เป็นไรผมจะปล่อยพี่อ้วนไปเพื่อที่จะยิง sniper ไม่ได้ปล่อยไปธรรมดานี่ไง snipe นี่ยิงหัวแม่งเลยปัง เรียบร้อยขอโทษนะพี่ป๊อปปี้ทำร้ายเอาล่ะต่อมาน้องป๊อปปี้ขอแปลงร่างนี่ร่องหุ่นอู้ร่องหุ่นร่องหุ่นเดินเล่นร่องหุ่นร่องหุ่นเดินเล่นร่องหุ่นร่องหุ่นเดินเล่นอุ้ยแม่สาวน้อยสวยจังเลยฉันขอ
นี่เนี่ยจิ้มได้ไหมทีดึงโอ้โหโหดสัตว์อุ้ยมันหยังวะเอ้ยอยู่ดีๆมันก็ลอยมาคุณรู้ไหมว่าใครทำ
โอ้จะไปรู้ได้ไงล่ะว่าหนูล่องหุ่นอยู่นี่นะฮูอู้หนูล่องหุ่นหนูล่องหุ่นไก่ล่างมาแล้วมาแล้ววัดจ้านี่โอ้โหเออหนูเอาของมาฝากค่ะ
ฝากอะไรเหรออ้าวฝากคนบ้าหรือเปล่า
โอ้โหเอาแหละหนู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 จะไปหานะแป๊บหนึ่งเนอะแป๊บหนึ่งนะคะนี่แน่เป็นไงล่ะโอ้กลับบ้านกลับบ้านกันตุนตรูตุนตรูตุน เอาล่ะหนูไม่อยากทำร้ายคนแล้วหนูอยากจะเอออะไรดีเออขับรถเล่นเห็นมนุษย์ในเมืองนี้ขับรถเล่นกัน เอาล่ะเดี๋ยวหนูจะขอขึ้นรถคันนี้ละกันมัสแตงโอเคนี่โอ้โหทุบกระจกได้ไงวะตัวยังไม่ถึงเลยโอ้โหดูมันขับโอ้โหดูดิฉันดูดิฉันขับค่ะ
โอ้ยโอ้ยแม่นหยังนั่นนั่นโอ้ นะครับ
ดูตุ๊ดตุ๊ดดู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 
ขับจะไม่เห็นหัวตัวละครเลยนะครับนะอ่าไหนลองไหนลองทักทายดูดิ
โอ้คุณผู้ชายครับดิฉันมีมัสแตง
กูผู้ชายบอกเอ้ยมันหยังวะกูคือบ่เห็นคนพูดว่า อยู่ไหนว่าคนพูดนะครับนะ
ถ้าดูจากมุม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 มองผู้ชายนะลองดูดูดูจากมุมมองผู้ชายนะครับไม่เห็นเลยว่าใครขับ ไม่ไม่เห็นเลยอ่ะดูดิมองจากมุมมองผู้ชายอ่ะนะครับนะเออ เอาละไอคนด้านหลังบอก
โอ้ยมันหยังว่าใครมาจอดรถแถวนี้
ว่าหนูไม่ได้จอดมีคนขับอยู่ค่ะโอ้ยโอ้ยมีคนขับเว้ยเฮ้ยนะครับนะงงครับไอ้นั่นนะฮะโอเคเอาล่ะเดี๋ยวหนูจะขับไป ไหนผมจะลองกด V ดูนะครับดูดูมุมมองมันโอ้ยทำไมมุมมองมันมันมันเหมือนคนปกติว่ะแต่เรื่องจริงคือหัวมัน <laughs> หัวมันอยู่ตรงพวงมาลัยนะครับมันแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับนะเออเอาละเนื่องจากหนูขับรถผมหนูไม่เคยเห็นโอ้คนข้ามถนนนี่เห็นได้ไงเนี่ยโอ้โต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 เนื่องจากมันไม่เคยเห็นนะครับนะมันไม่เห็นถนนนะครับมันก็เลยขับชนมั่วเลยนี่ โอ้โลโลโลฉันขับรถเล่นสนุกจังเลย เนื่องจากมันมองไม่เห็นนะครับตัวมันแค่อยู่พวงมาลัยเท่านั้นนะครับดูดิ โอ้ยเป็นจังหวะเอ้ยพวกเราโอ้ยรถรถผีสิง
โอ้ไม่ใช่รถผีสิงค่ะหนูบังคับเอง
นะครับนะเออพวกนี้แม่งไอพวกประชาชนไม่เห็นคนขับรถนะครับนะ
โอ้โลโลโลขับรถสนุกจังเลยก็แค่เหยียบคันเร่งแล้วก็จับพวงมาลัยไม่ต้องดูถนนก็ได้ก็สนุกเหมือนกันแฮะโอ้โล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  โอ้ยจอดดีกว่าน่าเบื่อแล้วนี่ต้องรถอย่างนี้สิเหมาะกับฉันนี่รถตัวเล็กๆนี่โอ้โห
ก็ตบตบกระจกถึงได้ไงวะโอ้โหสุดท้ายก็ยังมองไม่เห็นอยู่ดีโอ้โหดูมันทำอะไรกัน
โอ้โลโลโลโฮโลโลโลโฮว่าไงคะ กลัวหนูเหรอ
ให้จะทำนะเลยนะนะไม่อยากโดนตื้อมาขอโทษนะถ้านะทำอะไรที่ล่วงเกิน
น้องยังไม่ทำอะไรหนูเลยนะคะ
ให้อย่าทำนะเลยนะอย่าทำนะ
ก็บอกว่าน้าไม่ได้ทำอะไรหนูเลยเอาโอ้โหกูถีบไม่โดนนะครับ <laughs> ตัวกูเตี้ยเกินไปโอ้ยชีวิต
นี่เด้เฮ้ยฉันจะต่อยแกยังไงให้โดนวะโอ้นี่เด้เฮ้ยมันต่อยไม่โดนอ่ะเออแน่มันเศร้าจริงๆเลยไม่ต่อยก็ได้วะ
นี่แหละวิถีคนเตี้ยนะครับ
เอาล่ะพอดีหนูอยากเป็นเทพเจ้าทอ หนูขอเป็นเทพเจ้าฮอได้ไหมเอาล่ะนี่ เฮ้ยเอาเว้ย
ป๊อปปี้เพทามถือค้อนเว้ย ไอ้นี่ไอ้นี่แม่งไม่กลัวเลยครับนะ
เออฉันน่ะไม่เคยกลัวความตายหรอกนะชีวิตฉันน่ะแขวนอยู่บนเส้นด้ายทุกวันอยู่แล้วเพราะฉันน่ะคือนักฆ่า เธออยากจะมีปัญหาไหมล่ะเออหนูอยากมีปัญหาค่ะเอาล่ะคุณนะ
มากับหนูค่ะอ้าวโอ้ยโดนแล้วนะครับไอ้นี่บอก
โอ้ทำอะไรฉันนะทำอะไรฉัน
นะครับเอาละนี่เอาละขอบินก่อนโอ้ยโอ้ยเห็นกระโปรงเห็นกระโปรงเว้ย เฮ้ยไม่ใช่กระโปรงมันเป็นกางเกงนี่หว่านะครับนะโอ้ยเอาแล้ว <laughs> Poppy Playtime บินค้อนทอนะครับแต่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  อะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรบ้าบอ โอ้ยเดี๋ยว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 มีรถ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 ถังดับเพลิงผมจะโยนค้อนไปดูนะครับนะ โยนค้อนโยนค้อนไม่ใช่โยนค้อนโยนค้อนดิโยนค้อนโอ้โห นะครับโยนค้อนโยนค้อนไม่ใช่โยนค้อนโยนค้อนโยนค้อน อ่ะเรียกเรียกมาสองขวานเลยนะครับนะแล้วก็ลองโยนใส่ถังดับเพลิงดูดิรถดับเพลิงนะครับนะฮึบ ตูม โอ้ยถังในตับนะครับ
โอ้โลโลโลลอุ้ยพี่ดับเพลิงขาพี่ดับเพลิงมาทำไม
โอ้ฉันมาดับเพลิงนะให้พวกวายร้ายอย่างแก
หมายความว่าไงพวกวายร้ายอย่างแก
โอ้ก็พวกแกมาทั้งหมดเลยอ่ะดูด้านหลังกันสิ
ด้านหลังไหนคะ
เฮ้ย ด้านหลัง
อู้ไม่น่าเชื่อเลยคิสซี่มิสซี่ Poppy Playtime โอ้ แล้วก็ มาจากไหนเนี่ยเธอมาจากหนังเรื่องไหนคะทำไมพี่ตัวพี่สาวตัวสูงจังเลย
ฉันมาจากหนังสควิดเกมเธอชื่ออะไร
โอ้หนูชื่อป๊อปปี้ค่ะเอาล่ะงั้นหนูจะขอลองเป็นเอ่อคิงคอง
เป็นได้ไงวะนะครับนะเอาแหละนะครับนะดูซิถ้ามันเป็นคิงคองมันจะเป็นยังไงวะ คิสซี่มิสซี่กลายเป็นกิงคอง เอาเอาน้องดอยังอยู่นะครับนะน้องดอบอก
แง่มันอย่างนะ
นะครับในในจับน้องดอมานะครับกระโดดเข้าไป ต้องบอกอ้าวช่วยด้วย ป๊อปปี้ไปตับไกลล่าง โอ้ นี่นี่โยนทิ้งนะครับโอ้โหโคตรโหดอ่าโอ้ย น้องป๊อปปี้กูบ้าคลั่งไปแล้วนะครับนะไอตัวที่เหลืออยู่ไหนหมดวะเนี่ยไอคิสซี่มิสซี่กับฮักกี้วอกกี้อยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะเอาละเดี๋ยวต่อมาผมขอเป็นเอ่อทานอสดีกว่านะครับนะโอเคตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดสวัสดีค่ะเฮ้ยอันตัวอะไรวะน่ะเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยเหมือนยามเลยว่ะเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ secret เหรอโอ้ยป๊อปปี้เอ้าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมถอยมาไกลๆเป็นตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย <laughs> ป๊อปปี้กูเปลี่ยนไปเฮ้ยป๊อปปี้กูวิ่งไปไหนแล้วนั่นเอ้า เอ้าเอ้าป๊อปปี้วิ่ง วิ่งป๊อปปี้บอกโอ้ฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่องป๊อปปี้ป๊อปปี้อย่าทำอะไรฉันนะนะครับเจ้าฮักกี้บอกกี้วิ่งว่าจะว่าจะว่าจะวิ่งเลยนะครับเนาะฉันเอาตัวรอดฉันไม่สนแล้วส่วนป๊อปปี้เพทามบอกว่าป๊อปปี้น้องป๊อปปี้บอกเฮ้ยแกไปไหนไม่ได้ข้าจะฆ่าเจ้านี่ดูวิญญาณ
ตาย
เจ้าต้องเป็นลูกน้องข้าเจ้าเบื้อกเจ้าจะตายไม่ได้นะครับผมมีพลังฟื้นคืนชีพเอาละเจ้าตื่นขึ้นมาเออเออโอ้โห ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยนะครับนะแกเป็นลูกน้องฉันแล้วไอ้เบื้อกฮักกี้วอกกี้แกน่ะ chapter หนึ่งฉันน่ะ chapter สองแล้วเว้ยฉันจะล้างสมองแกให้แกนั้นเป็นคนที่ป่าเถื่อนนี่ถืออาวุธซะแล้วเป็นลูกน้องฉัน ได้เลยครับผมตามฉันมาไอ้เบื้อกเออตามมา เราจะไปหาคิสซี่มิสซี่กันเราจะรวมพลตัววายร้ายใน Poppy Playtime เอาละทุนตุดุน Poppy Playtime Poppy Playtime คิสซี่มิสซี่อยู่ไหนวะนะครับมันกระเด็นไปไหนวะตะกี้ตอนที่ผมเป็นคองมันคือแบบมันโคตรบ้าเลยอะนะฮะแล้วกันนะ อ่าเอาละครับดูแล้วสงสัยน่าจะมีแต่เจ้าฮักกี้วอกกี้นะครับที่เป็นทาสรับใช้ผมนะฮะอู้เอาละแค่เจอก็พอแล้วฮักกี้วอกกี้เธอมีปืนนี้ใช่ไหมเอาละเธอต้องได้ปืนใหม่ฉันว่าเธอจะต้องเปลี่ยนเป็นนี่นะนี่อ่ะลองใช้ดูโอ้มันคืออะไรครับโอ้ Gatling เพราะว่าเราจะต้องเจอกับมหาวายร้ายและเธอก็ต้องไม่มีคนเดียวด้วยดิเธอต้องมีประมาณสัก สามสี่ คนไปเลยนะครับนะนี่เขาเรียกว่าเปิดโปรมาเร็วมาเร็วมานี่มานี่มานี่เอ้าแม่งวิ่งไปไหนของมันวะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนมันเป็นลูกน้องฉันทุกตัวเลยไอ้พวกบ้ามึงจะวิ่งไปไหนของมึงวะน่ะเฮ้ยมาดิ มาดิไอ้พวกบ้ามาดิเออสะกดจิตสะกดจิตมันมานี่มาดิเออไอ้พวกยามไอ้พวกยาม <laughs> ดูไกลๆแม่งกลายเป็นยามซะงั้นงงเลยอ่ะอ่ะนี่นี่นี่เป็นลูกน้องฉันซะเป็นลูกน้องฉันซะไอ้พวกเบือกนี่เอออย่างนี้แหละที่ฉันต้องการฮ่าฮ่าฮ่าเราจะครองโลกกันนะฮักกี้วอกกี้นะครับแม่งโคตรโรคจิตเลยไปเร็วพวกเรา พวกเจ้าคือลูกน้องของฉันฮ่าฮ่าฮ่าแกตตี้ฮักกี้วอกกี้ถือ Gatling ตามหลัง Poppy นะครับนะโคตรเท่
เอาล่ะฉันไม่รู้นะว่าพวกเราจะเจออะไร แต่ฉันว่าซูเปอร์ฮีโร่ของที่นี่มันน่าจะโหด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรโอ้ยอะไรวะเฮ้ยโงกุลชิบหายแล้วเสียงอย่างนี้ใช่เลยเฮ้ยฮักกี้วอกกี้จัดการมาเร็วอย่าหนีนะอย่าหนีนั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นจัดการมันสิจัดการมัน
เอ้าไม่จัดการล่ะเอ้ามันฆ่ากูตายแล้วเนี่ยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาอะไรอะไรมึงอะไรมันจะกงจักรเหรอมันจะกงจักรเหรอไอ้พวกบ้านี่ไม่ช่วยผมเลยนะครับโอ้เอาเอาเอาโงกุลโอ้โหมันโยนกระสุนกงจักรมาว่ะมึงเป็นนารูโตะปะเนี่ยเฮ้ยห้ามีห้าอะไรมึงโอ้โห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 ไอ้นี่แม่งโรคจิตเฮ้ยโงกุลแม่งโรคจิตไอ้พวกยามมาเร็วไอ้พวกยาม ดวงไกลๆแม่งเสือกเป็นยามนะครับเฮ้ยแม่งวาร์ปมาตรงนี้นี่เดี๋ยวต่อยไปก่อนต่อยไปก่อนดอกหนึ่งแม่งนี่มึงมาจากไหนเฮ้ยวาร์ปหนีไปก่อนวาร์ปหนีไปก่อนวาร์ปหนีไปโอ้โอเค teleport มาดิประเด็นก็คือมัน teleport ตามผมเร็วมากนะครับโอ้โหดูมันต่อยดูมันต่อยโอ้โหโอ้โหอย่าทำฉันเลยฉันเป็นแค่ Poppy Playtime อ้า
แม่งเอ้ยตีกูจังว่าเออ
เอาเออเอาโอ้โหโอ้โหเกินไปแล้วเกินไปแล้วกูไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะนี่ต่อยไปดินี่นี่อยู่นิ่งๆนี่เสกเป็นหินจากนั้นเสร็จปุ๊บก็รีบฆ่ามันซะโอ้ยมันมาแล้วนี่หมัดนี่ไปนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออหยุดเวลาไว้ก่อนนี่หยุดเวลาไว้แล้วก็เฮ้ยโอ้ยมันชาร์จแล้วดีเร็วนี่ชาร์จไปก่อนเออไปแล้วแล้วโอ้ยพวกไอ้พวกฮักกี้วอกกี้ไร้ประโยชน์โอ้ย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 หยุดเวลาหยุดเวลา Poppy Playtime บอกฉันไม่รู้เรื่องมัน warp ผมมาเร็วมากอ่ะเอาละเดี๋ยวรอมันโผล่มานะครับจะจะโอ้ยกงจักรกงจักรนารายนี่ Gatling ตะกี้เหมือนมีคนยิง Gatling ให้เดี๋ยวก่อนนะนี่มาแล้วมาแล้วพวกผมเออจัดการมันซะอ้าวโงกุลตาย งั้นไม่เป็นไรผมจะฟื้นคืนชีพโงกุลเองนะครับเอาละโงกุลเจ้าต้องเป็นพวกของข้า
ผมไม่รู้เรื่องครับพี่เอ้า ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่รู้เรื่องอ่ะเดี๋ยวก่อน มึงเป็นพวกกูแล้วอ่าฉันจะให้แกอ่าเป็นพวกของฉันอ่าดูซิมันจะใช้พลังมันหรือเปล่านะครับนะถ้าสมมติปึ๊บเอ้าคืออะไรอ่ะ
เอ้า ผมไม่รู้เรื่องครับพี่ผมไม่รู้เรื่องเอ้า อะไรวะ
อ่ะเอาละเอ้ยโงกุลมาแล้วเว้ยเป็นพวกเดียวกันว่ะแต่ไม่สามารถใช้พลังได้ว่ะเอาละครับภารกิจต่อไปยากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าต้องเจอกับ <laughs> เอ่อซูเปอร์แมนนะครับนะเอาแหละเตรียมชิปหายได้แล้วพวกเราพวกเรากำลังเจอศึกหนักเอาละมาแล้วครับนะผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะฮะโอเคแต่ผมเป็นธานอสผมไม่กลัวหรอก
เฮ้ยทำไมมันไม่มาสักทีเดียวฉันรอนายอยู่นะเจ้าซูเปอร์แมน
อุ้ยอุ้ยอะไรวะนะโอ้โหรถรถรถบินอย่างนี้รู้เลยใช่แน่ๆนี่เอาแบบเปิดสงครามก่อนเลยเปิดสงครามเปิดก่อนได้เปรียบไอ้ซูเปอร์แมนมันโหดนี่นี่ระเบิดไปดิเอาระเบิดใส่บักโงกุลเอาแม่งเอ้ยอย่างวะนี่นี่นี่จัดการมันนี่ซูเปอร์แมนบอกโอ้โหแกทำอะไรฉันโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โอ้โอ้มันเอาผมแล้วอ่ะมันเอาผมแล้วนี่แน่เป็นไงล่ะเจอโอ้ยเอานี่สองตัวชิบหายแล้วออกมาสองตัวพร้อมกันโอ้โหมันระเบิดตัวใส่ผมเลยว่ะเอาลูกน้องฮักกี้วอกกี้ไม่นะเฮ้ย ฮักกี้วอกกี้กูตายเฮ้ยแม่งเอ้ยชิบหายเอาแหละหยุดเวลาก่อนหยุดเวลาก่อนจังหวะนี้ไม่ได้การแล้วนะครับนะผมจะต้องมองหาไอ้ซูเปอร์แมนก่อนมันอยู่ไหนวะมันมันโคตรเร็วเลยนี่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  นี่โอ้ยนะครับนี่แน่เป็นไงล่ะนี่หยุดเวลาสู้กับมันเออ
เอาช่วยด้วย
จากนั้นผมจะเสกรถนี่โอ้โหแม่งซูเปอร์แมนสองตัวบ้าปะเนี่ยเออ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 นี่นี่รถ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 เอารถมาชนมันเออเอาเออเออมันจะมันอะไรนักหนานี่นี่ตามกูต่อยมึงบ้างเออให้กูต่อยมึงบ้างสินี่แล้วดูมันโอ้โหมัน combo ใส่ผมอะไม่ไหวแล้วนะเว้ยหยุดเวลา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 ก่อนหยุดเวลาก่อนไม่อย่าทำอะไรฉันโอ้โหไม่ไหวแล้วอย่างนี้ต้องดีดนิ้วแล้วนะครับผมต้อง snap แล้ว snap แล้วไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วดีดนิ้วดีดนิ้วดีดดีดนิ้วดีดนิ้วอ่ะ โอเคนี่นี่ดีดนิ้วแล้วเป็นไงเป็นไงเฮ้อเป็นไงเป็นไงตายไหมมึงตายไหมตายไหม ตายไหมเฮ้ยไม่ตายมันระเบิดตัวใส่ผมอีกอู้มันจะโหดไปไหนวะเนี่ยเอาละอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนนี่นี่ดีดนิ้วดีดนิ้วต่อหน้าดีดนิ้วต่อหน้าเป็นไงเป็นไงรู้สึกไหมว่ารู้สึกไหมนี่เอาเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะดีดนิ้วอีกทีนึงดีดนิ้วนี่เป็นไงรู้สึกเป็นไงรู้สึกว่าตัวเองอยากจะอ้วกไหมอู้หูฉันตายแล้วนี่เป็นไงล่ะเจอพลังดีดนิ้วผมนะครับ ตายทั้งโลกนะครับไม่มีคนไหนอยู่บนโลกแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับตายซะนี่ดีดนิ้วดีดนิ้วคนทั้งโลกหายตายแอะนอนตายโอ้โหพวกเราโอ้โหทำไมอยู่ดีเรารู้สึกอยากอ้วกอยากสลายนะครับนะเอออ่ะโอเคเอาละนะครับสำหรับ Poppy Playtime ในวันนี้นะครับก็ได้เห็นนะครับว่าน้อง Poppy ของเรานะครับ เป็นหัวหน้าแกนนำของพวกเจ้าฮักกี้บุกี้และคิสซี่บิซี่แต่คิสซี่บิซี่ไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าคิสซี่บิซี่แม่งหายตอนที่ผมเป็นของนะครับแม่งโคตรปั่นประสาทเลยเกมบ้าดิเอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปที่นี่แหละ bye